สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้จะพามาชม Honda City ปี สองห้าสี่สอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย power นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับผมเจ้าของมือเดียวซื้อสดด้วยนะครับ ส่วนรถจะเป็นอย่างไรเรามาชมราคาเบาๆคันนี้บอกได้เลยว่าแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ยอมรับได้มาขับเอาได้เลยของเหลวไปเปลี่ยนเองนะครับนะฮะพอรถราคานี้ถูกมากนะฮะ ยางนะครับเป็นยางกุดเยียปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับผมนะดอกยางเหลือๆล้นๆนะครับ ยางดียางนิ่มนะครับผมนะครับสีสันลูกค้าเจ้าของเดิมเก็บสีมาแล้วนะครับ ก็พอดูได้นะฮะ นะสภาพจะเป็นอย่างไรดูพร้อมภายในแล้วก็วนดูด้านนอกนะครับ จะมีกำมะหยี่ตัวนี้ที่มันหลุดไปทั้งสี่บานนะครับ สังเกตได้นะครับ ลูกค้านะครับ มันน่าจะหลุดแล้วก็ขี้เกียจใส่นะครับ ก็เลยเอาออกไปนะครับ อันนี้เราก็ไปให้เขา ดึงกำมะหยี่หรือหนังแทนก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงาม แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปใช้ได้เลย เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ อ่ะนะครับ เล่มเอกสารมาดูกันก่อนนะครับนะครับจดทะเบียนปี สองห้าสี่สอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับนี่ครับก็ นี่ครับปี สองห้าสี่สอง เหมือนกันแสดงว่านี่คือเล่มเดิม เจ้าของเดียวซื้อสดไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับ ภาษี อยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า บาทนะครับ หน้า สิบแปด นะครับ มีแค่รายการเต็มธรรมดานะครับ คันนี้ก็คือเล่มเดิมซื้อสดนะครับ ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะ อ่ะความเดิมนะครับ มาดูความเดิม อ่ะนะครับนี่ความเดิมนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะครับคันนี้ นะฮะ เม็ดอาร์คชัดเจนเดิมๆนะฮะหาสภาพนี้ก็ถือว่าหายากอยู่นะครับนะฮะผมว่าหายากอยู่ อ่ะมาดูเม็ดอาร์คทุกบานนะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับผม นะฮะให้ดูนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน เองนะครับผมไม่แพงนะครับผมว่าไม่แพง รถวิ่งทางไกลได้เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ นะฮะเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะครับหลังคาสะอาดสะอ้านจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับตรงด้านล่างเห็นเม็ดอาร์คไหมครับที่มันแกะไปนะครับแต่ พอเลยมานี่นิดนึงก็เจอเม็ดอาร์คนะครับแสดงว่ามีเบียดช่วงนี้นิดนึงนะครับนะแต่ก็คงไม่ไม่ลึกนะครับเพราะว่าเม็ดอาร์คพวกนี้ยังอยู่เดิมอยู่แสดงว่าชนไม่ถึงตรงนี้นะครับก็คือเบียดบุบเข้ามานิดหน่อยแล้วก็ช่างก็น่าจะแกะนะครับเพื่อเคาะนะฮะประมาณนี้นะครับ รถไม่ได้คว่ำไม่ได้ชนหนักนะครับผมนะเบียดนิดหน่อยนะ ยางเป็นกู๊ดเยียร์ทั้งสี่เส้นนะครับก็จะมีการชนท้ายที่จะต้องได้เก็บนะฮะนะฮะก็จะมีรอยเบียดหน่อย อ่ะฟิล์มหลังนิดนึงนะฮะ อ่ะมาชมนะครับชม ส่วนด้านหลังนะครับแผ่นรองไม้น่าจะเปื่อยหมดสภาพเพราะรถอายุมันยาวนานนะครับนะฮะอายุมันนานแล้วนะครับเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่ไม่เคยมีเจาะติดแก๊สนะครับไม่มียึดแก๊สโดนัทไม่มีแก๊สยึดแก๊สแคปซูลนะครับผมท้ายเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบแต่ลูกค้าเก็บสีนะครับ เก็บสีอันนี้เราเพิ่งล้างแล้วก็มาถ่ายเลยนะฮะนี่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่เม็ดอาร์คยังชัดเจนนะครับนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คยังชัดเจนอยู่ นะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วน ล้ออะไหล่นะครับเดี๋ยวผมมีเดี๋ยวผมหาให้นะครับพอมีอยู่นะครับ ล้ออะไหล่รถเก๋งนะครับ อ่ะ สวยนะครับเดี๋ยวผมพาลองขับรออีกสักนิดนะฮะนี่ครับ จะมีริ้วรอยนะครับนิดนึงนะครับยางดีนะครับผมนะดูฝั่งนี้ความเดิมฝั่งนี้บ้างนะครับเม็ดอาร์คนะฮะนี่ครับ เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนหมด นะครับ เดี๋ยวพาลองขับสักหน่อยนะครับวิ่งทางไกลได้อยู่นะครับผมนะนี่พวกนี้หลุดไปนะครับเราก็ไปใส่นะครับถ้าไม่ตัดไม้อัดดึงหนังนะครับหรือกำมะหยี่นะครับก็ติดกำมะหยี่เข้าไปแทนก็ได้นะครับนะฮะก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับประตูนี้บ้างโอ้โหดึงยากนะครับ ไม่เคยแกะด้วยนะครับผม นะอันนี้เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เจ้าของมือเดียวเล่มเอกสารพร้อมนะครับผม นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนะฮะเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพดีมากนะครับ ไปดูนะฮะทีนี้ภาษีจะ อยู่ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิกันชนตรงนี้นิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ สีนะครับ ลูกค้าเคยทำสีโพสีมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้พอมันมีการยืดหยุ่นมันก็จะแตกรายงานนิดนึงนะครับแล้วก็ ตัว กระจกไฟหน้านะครับตรงนี้นะครับเป็นของแท้นะครับแต่มีจิกหน่อยนึงนะฮะแต่ฝั่งนี้ดีอยู่นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เลขเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับมาดูห้องเครื่องกัน นะครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ไม่มีแตะหน้านะครับนะฮะ ซุ้มซอกเดิมนะครับผมแก้มเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับคานหน้าเม็ดอาร์คชัดเจนแต่ลูกค้าน่าจะเก็บสีมานะครับ หมุดเดิมนะครับ เลขก็สีเลขตัวถังต่างๆเพจอยู่ครบนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ อ่ะรายละเอียดค่อนข้างเดิมนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สส่วนเลขเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับหน้าเป็นระหว่าง อ่าเสื้อสูบกับเกียร์นะครับ ส่วนเลขตัวถังจะอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะ แบตดีนะแบตแบตน่าจะเป็นแบตใหม่ด้วยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับแต่พวกนี้เป็น power น้ำมันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆขึ้นมาจะเป็น power ไฟฟ้านะครับ อ่ะนี่ครับสตาร์ทติดง่ายนะครับใช้งานได้หมดนะครับวัดรอบต่างๆนะครับตอนนี้ไฟแดงๆจะเป็นไฟเกียร์ P นะครับก็คือจอดนะครับแล้วก็เบรกมือนะครับ วัดรอบใช้งานได้มาดูเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับ อ่ะ เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีกำลังอัดกำลังอัดไม่นะครับไม่มีไอนะครับไม่มีไอก็คือ แรงดันไม่มีเครื่องไม่หลวมนะครับเครื่องยังดีอยู่นะครับ หม้อน้ำนะครับมาดูหม้อน้ำ แอร์เย็นนะครับคันนี้นะครับเพิ่งไปเช็คระบบมานะครับตอนซื้อมากับลูกค้า อ่าแอร์มันเย็นอยู่พอขี่ออกมานะครับโอลิงโอลิงนะฮะมันรั่วนะครับก็เลยได้ไปให้ช่างเช็คให้ใหม่นะครับ เช็คใหม่ก็เปลี่ยน O-ring เติมน้ำยาใหม่ หม้อน้ำจะแดงหน่อยนะครับแต่ไม่มีฟองอากาศนะครับน้ำไม่ดันออกมานะครับเดี๋ยวผมล้างหม้อน้ำให้นะครับ ล้างระบบไล่ระบบน้ำนะฮะไม่ใช่แกะล้างนะครับ นะเดี๋ยวจัดการล้างให้นะครับเพื่อ อ่าการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่ยากเลย อ่ะนะครับ สนใจคันนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกๆนะครับใครโทรก่อนติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับไม่ได้จัดส่งนะฮะลูกค้ามารับเองได้เลยนะครับ นะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนของเหลวลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองนะครับราคานี้ อ่ะเดี๋ยวพาลองขับนะครับ รถใช้งานอยู่ตลอดนะครับเจ้าของใช้งานอยู่ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับ เกียร์ดีนะครับผมนะฮะ เกียร์รันปกติผมวิ่งแล้วอัตราเร่งดีช่วงล่างไม่มีกุกกักนะครับแล้วก็ ลูกหมากดีเพลาขับดีนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างนิ่มนวลนะครับนี่นะครับดูอัตราเร่ง อันนี้เรายังไม่ได้กดคันเร่งสุดนะครับก็คือเหมือนการขี่ปกตินะครับผม อ่ะนะครับ นี่คือรันปกติเกียร์เปลี่ยนดีมากนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นี้ใช้ยาวๆนะครับเพียงแค่เราดูเรื่องของน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเกียร์แล้วก็หม้อน้ำดีๆนะครับ รถก็จะใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานนะฮะเดี๋ยวจะมืดนะครับเดี๋ยวผมกลับรถตรงนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองกดคันเร่งนะครับขึ้นเนินตรงนี้นะครับ อ่าส่วนหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไล่ระบบน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาให้ใหม่นะครับเอาลองดูกัดกดคันเร่งนะครับ ผมลงกดนะครับ ในเกียร์ทดลงปกตินะครับโอ้โหอัตราเร่งดีนะครับผม นะฮะ ศูนย์ถึงร้อยน่าจะแป๊บเดียวนะครับ นี่ถึงร้อยแล้วนะครับ นะครับกดคันเร่งสูงๆก็เกียร์ไม่มีปัญหานะครับ เกียร์ไม่รวนไม่เด้งกลับนะครับ นี่ครับ ถึงร้อยแล้วนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผม สนใจ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ โทรก่อนได้ก่อนติดต่อสอบถามกันมาได้รายละเอียดตามที่ผมแจ้งเลยนะครับผมนะ สี่หมื่นเก้าพัน สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถโทรสอบถามก่อนนะฮะว่ามีติดหน้าติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีติดหน้าติดจองนะครับ ท่านสามารถมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ นะฮะประมาณนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ